หน่วย ธรรมชาติน่ารู้ เรื่อง หินดินน้ำ ชั้นอนุบาล วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหินดินน้ำกันนะคะ ดิน เป็นของแข็ง ดินบางชนิดเนื้อละเอียด เราจะเรียกว่าดินเหนียว ดินบางชนิดเป็นเนื้อร่วน เราจะเรียกว่าดินร่วนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หิน หินเป็นของแข็งมีรูปร่างลักษณะหลากหลาย เช่นขรุขระมีก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ เด็กๆแบบนี้เลย น้ำนะคะ น้ำเป็นของเหลวพบได้ที่แม่น้ำ ทะเลแล้วก็น้ำตกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์นะคะของ หินดินน้ำนั่นเองนะคะว่าหินดินน้ำนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เรามาดูประโยชน์ของดินกันเลยค่ะเด็กๆ อ่าประโยชน์ของดินนะคะ เราสามารถนำไปทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะ เป็นของใช้นะคะ แล้วก็นำไปปลูกต้นไม้นะคะอ่าดินมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตค่ะ บ้านดินนะคะอ่าดินสามารถเอาไปสร้างเป็นบ้านได้นะคะเด็กๆ และจะให้ความรู้สึกที่เย็นสบายค่ะ ประโยชน์ของหินนะคะ เราเอาไปทำครกหินนะคะ โต๊ะหินอ่อนนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลย และที่สำคัญนะคะ เราสามารถไปสร้างบ้านหินได้ด้วยค่ะ จะมีรูปร่างแบบนี้นั่นเอง จะให้ความคงทนและก็แข็งแรงค่ะ ประโยชน์ของน้ำนะคะ ใช้ดื่มและใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าล้างจานแปรงฟันอาบน้ำนะคะ ต่อมานะคะ สรุปว่า หินดินน้ำนะคะ เป็นวัสดุธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มีประโยชน์มากมายเช่น เพาะปลูกนะคะ ใช้ดื่มกิน และที่สำคัญนะคะ เราสามารถนำไปสร้างเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็สร้างสิ่งของเครื่องใช้ให้กับเราได้นั่นเองค่ะ
งานที่มอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งของคุณครูนะคะ เตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะขึ้นมาได้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดินหิน น้ำนะคะ ว่ามีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆ ลากเส้น โยงภาพ ให้สัมพันธ์กัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าดินหิน แล้วก็น้ำนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายเราต่อมนุษย์อย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆ เรามาดูภาพแรกนะคะ ภาพดิน เด็กๆรู้ไหมว่าดินมีประโยชน์อย่างไร นะคะ เดี๋ยวเราจะโยงภาพที่สัมพันธ์กัน ดินเราเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ อ่า เราเอาไว้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากเส้นนะคะ ลากเส้นภาพดิน มาหาเด็กปลูกต้นไม้แบบนี้ได้เลย ทำได้ไหมคะ ได้นะคะ ต่อไปภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองก็คือ หินนั่นเองนะคะ หิน หินมีประโยชน์อย่างไร เขาเอาไปทำอะไรได้เด็กๆรู้ไหม อ้าว เขาเอาไปทำครกนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นนะคะ จับ จากภาพหินนะคะ ลากมาหาภาพครกแบบนี้ได้เลย นะคะ และภาพสุดท้ายก็คือภาพน้ำ นะคะ น้ำเด็กๆรู้ไหมว่าเราเอามาทำอะไรได้บ้าง น้ำมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ น้ำนะคะ เราจะเอามาไว้ใช้ เอามาไว้ดื่มนะคะ ในภาพนี้เด็กๆเห็นไหมว่าเด็กผู้หญิงเขากำลังดื่มน้ำ เห็นไหมคะ ถ้าเห็นนะคะ เด็กๆลากเส้นไปหาภาพ เด็กผู้หญิงกำลังดื่มน้ำได้เลย นะคะ น้ำหินแล้วก็ดินนะคะ มีประโยชน์มากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลนะคะ ใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ ใช้ดินอย่างมีประโยชน์นะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมบ้าง วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ